สาววัย 10 ขวบของคุณสมชายนะคะชื่อว่าน้องอแมนด้า
วันนี้เรามานวดให้คุณย่าเปรมครับ อายุเท่าไหร่แล้วย่า
มาช่วยจัดเตรียมของในงานอย่างขยันขันแข็ง
95
คุณพัฒน์น้องสาวของคุณสมชายบอกว่าขอบีคุณทุกหน่วยงานเลย
อายุ 95ป ครับผมคุณย่าเปรม
ที่ยื่นมือมาช่วยเหลือในเรื่องต่าง
มานวดครับ
ๆเรื่องของการดำเนินคดีน้องสาวยืนยันนะคะจะเอาเรื่องจนถึงที่สุด
มานวดขอตังค์ <laughs> มานวดขอน้ำโค้ก
เมื่อครั้งที่พี่ชายยังมีชีวิตอยู่เคยทำหน้าที่อสม.ทำประโยชน์ให้กับชุมชนเอาไว้มาก
บ่ อย่านวดแรงนะย่าเจ็บนะ
เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านด้วยค่ะ
งอกหมดแล้ว
ผู้ว่าการจังหวัดเนาะ
เหลือแต่เส้นดำนิดนิด
ที่แกส่งจิ้งหรีดมาช่วยเนาะในหน่วยงานต่างๆค่ะ
เอาเส้นดำออก
แล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆนะคะที่
มือสูคือเหนียวแท้
ความช่วยเหลือ
เหนียวยัง พาครีมมา
ในฐานะญาติเราจะดำเนินคดีให้
95 แล้ว
ค่ะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอยู่แล้วค่ะ
ขอให้ 200 ปีเลยนะ
การสูญเสียนะคะสูญเสีย
พรุ่งนี้ไปไหนนะย่า
ทำให้เสีย
ไปใส่คือว่าจะไปใส่บาตร
บ่ไปไปบ่
ค่ะ
เอา
ได้
ครอบครัวไปเนาะ
บ่ไปป้ายแดง
เอา
ใช่ค่ะ
ก็จะไปใส่บาตรสัน
ไปบ่ได้ใส่หน้าบ้านเนี่ยละ
ชี้เข้ามาเนี่ยเข้ามา เออ
เขาช่วยเหลือชุมชนนะคะ
น้องชี้ครับน้องชี้
ทำหน้าที่อะค่ะอสมอะค่ะ เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนค่ะ
โอ้ของแท
สำหรับกำหนด้การบำเพ็ญกุศลของคุณสมชายนะคะจะมีการสวดพระอภิธรรมศพวันที่
ของแท้
5-7 มกราคม 8 มกราคมจะมีพิธีฌาปนกิจศพณวัดไผ่ล้อมหมู่ที่ 1 ค่ะเคลื่อนศพในเวลาบ่ายโมงนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
วันนี้คุณชูศักดิ์ชูยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพ
มานวดให้คุณย่าครับ
คุณกฤษดาโลหิตดีทนายโนบิ
คุณย่านั่งขายของทั้งวันเลย
คุณธนกฤษ กฤษอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขก็เดินทางมามอบพวงหรีดและเป็นเจ้าภาพในงานศพนะคะพร้อมให้การช่วยเหลือด้านคดี
บ้านเก่าอยู่ไสกับบ้านหนองนอบ่ย่า เอายายเกิดที่บ้านหนองนอเลยบ่
รวมถึงประสานความช่วยเหลือด้านอื่นๆด้วยค่ะ
โอ้ เลยได้มาบรรจุครูอยู่อุดร
16 นาฬิกาที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัด
อยู่อุดร
โอ้ยเจ็บ
สกลนครนะคะเดิน
โอ้
บ่นะ
ทางมาเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมศพ
เจ็บบ่
ตัวของท่านผู้ว่าบอกว่าในส่วนของคุณสมชาย
อย่านวดแรงอย่านวดแรงย่าเจ็บ นวดเบาๆ จับนิ่มๆ
เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะจะได้รับเงินเยียวยาจากหน่วยงานตามระเบียบรวมแล้วกว่า 1,200,000 บาทส่วนลูกชายอายุ 11 ปีและลูกสาวอายุ 10 ปีจะช่วยส่งเสริมให้เข้ารับการเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนครเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายแต่ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ปกครองและก็ตัวเด็กนักเรียนทั้งสองคนด้วยค่ะ
ของนายสมชายทองอ่อนเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่จนเสียชีวิตนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับหลาย
อีเตี้ยเมียตลอดที่มาปูกระเบื้องน่ะ
กฎหมายนะครับอันแรก ไม่ได้อนุญาต ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
นวดดีดี
จากการช่วยเหลือราชการนะครับก็จะมีค่าจัดการศพ
นั่นบ่
45,000 บาทแล้วก็ค่าเงินช่วยเหลือ
95 ปีแล้วครับคุณย่าเปรม
450,000 บาทนะครับ จากกองทุนยุติธรรมนะครับก็จะมีเงินช่วยเหลือ
ทำกับข้าวกินเองบ่
200,000 บาท นะครับแล้วก็เขาเป็นสมาชิกอสมด้วยนะครับก็กองทุนอสม
บ่มีผู้เฮ็ดเด้
ก็จะมีเงินช่วยเหลืออีก 530,000 บาทนะครับ
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
ซึ่งอันนี้
แม่นบ่
เป็นตามระเบียบที่เขา
ผู้ใดสิมาเฮ็ดให้กิน
ลืมบ่ทางเมื่อบ้าน
นะครับซึ่งทางอำเภอจะได้ไปดำเนินการ
บ่ลืม
บ่ลืม
ให้
ความจำกันยังดี
คุณแม่นะครับ ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
จำได้เบิดบ่
ได้รับโดยเร็วนะครับ
โอ
อย่างกร้ณีของเงินกองทุนยุติธรรมแจ้ง
ปกติคนอายุส่ำนี้นั่น
ขณะที่ทนายโนบินะคะ
ลืมเบิดแล้วแม่นบ่ย่า
เป็นตัวแทนของคุณ
แม่นบ่
ว่าเขา
ธนกฤษค่ะเดินทางมามอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น
กับยายยายอิหยังอยู่บ้านนั่นหัวหน้านั่น
ก็สอบถามทางครอบครัวมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือเปล่า
เลาก็อายุหลายแล้วเดะ แม่ยายลินน่ะ
พร้อมให้การช่วยเหลือทางด้านคดีและ
ไปก็
แม่แม่อุ้ยแม่แม่อุ้ยลินน่ะแหม
ความช่วยเหลือด้านอื่นๆด้วยค่ะ
พี่สมชายไปนะ
บ่จักเขา
ไผวะ
ครับคุณกันแล้วก็ทาง
อุ้ยหยังบุ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านเองก็ให้ผมนำ
นวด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 
ดอกไม้นะครับก็คือพวงหรีดแล้วก็เงินนะครับมามอบให้
พี่น้องข้อยก็มี
มีผู้ใด
เบื้องต้นเพื่อให้การช่วยเหลือครอบครัวนะครับแล้วก็ให้มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องความช่วยเหลือต่างๆว่าได้รับความช่วยเหลือเนี่ยนะครับแบบไหนบ้างและยังขาดตกบกพร่อง
มี ไอ้เพ็ญ บักแป้งบักเป เออ ไอ้วาดก็ตายแล้ว
แม่เพ็ญนี่บ่
ในส่วนตรงไหนถ้าหากว่ายังมีในส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องอยู่นะครับทาง
เออเหลือไอ้เพ็ญ ไอ้เบนไอ้ มอน
ท่านธนกิจแล้วก็ทางพี่กันเนี่ยก็จะได้ให้
ไอ้แป้งไอ้เป
อืม
ความช่วยเหลือ
เออ
ครูบาน้อย
หรือดูพิจารณาตามความเหมาะสม
เออ
นะครับเพื่อที่จะ ได้ให้การช่วยเหลือกับครอบครัวแล้วก็โดยเฉพาะน้องทั้งสองคน
ผู้ใดอีก เหลือผู้ใดอีก
นะครับที่ยังเด็กอยู่เนี่ยว่าจะเป็นอย่างไร
ไอ้มน
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
เอมอน
เบิดละเบิดเท่านั้นล่ะ
พล.ต. สมชายนะคะ เหตุการณ์ดังกล่าวพล.
ไอ้ซ่านก็ตาย
ต. สมชายก็
ไอ้
แล้ว
เข้าไประงับเหตุ
ซานก็ตายแล้ว
แต่สุดท้ายก็ถูกไอ้ตั้มหมัดหนักนี่แหละค่ะชก
ตะกี้ผู้ใดมาอยู่นำ
จนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ
ฮะ
แต่ตอนแรกๆผู้ใดมาอยู่นำ
คุณผู้ชมพาไปที่อุทัยธานีกันหน่อยมีกรณีที่ตำรวจไป
ไอ้เพ็ญ
บ่
เมาฮะแล้วไปต่อยลูกนายกอบตกลางงานเลี้ยงปีใหม่คุณผู้ชม
เออไอ้วาดมาอยู่ก่อน มัน ให้ไปเรียนหนังสือละ บ่ไป
และตำรวจมันไม่จบแค่นั้น
บ่ไปละไล่มันเมื่อ
คือตำรวจเมารายนี้ยังไปที่บ้านของ
ขอให้
คันไปเรียนหนังสือ
เขาอีก ไปทำลาย
สุขภาพแข็งแรงครับ
ทรัพย์สินพัง
ก๊อฟ
ไปทำลายรั้วของเขาพังคุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้เอาไปดูกันหน่อยฮะ
พี่ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ เพิ่นเบิ่งแต่เกาหลี
ค่ะ
เออสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันครับพี่ มาขอตังค์ย่าครับไม่มีตังค์ใช้
<laughs>
<laughs> มากินน้ำโค้กฟรี
บ่ได้ขายของบ่ได้เลยมื้อนี้
บ่ได้อันวะ บ่มีอันบัตร ATM บ่จะโอนเงินให้
บ่ เมื่อวาน
บ่รู้จักรหัส
เมื่อวานดังไข้อยู่
คือบ่อั่นเอาแนวตั้งคือเขา
ฮะ
คือบ่เอาแนวตั้งคือเขา
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องทุกข์จากนางออนอุมาอายุ
แนวสแกนน่ะแหม
บ่
เฮ็ดบ่เป็นบ่
49 ปีเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสำนักงานปลัดอบต.หนองสวง
เฮ็ดพอได้
ว่าถูกตำรวจเมาบุกรุกรั้วบ้าน
มีเวียกได้บ่ขายพอมีเวียก
เนี่ยพัง
เฮ็ดนี่บ่
พร้อมกับส่งเสียงเอะอะโวยวาย
บ่ให้สมองเป็นอัลไซเมอร์
ด่าสามีตัวเองอยู่ห้น้าบ้านจนตัวเอง
โอ เครื่องคิดเลขอิหยังก็เป็นเบิด
ลูกสาวแล้วก็เพื่อนในระแวกนั้นซึ่งเป็นบ้านจัดสรรผวาไปตามๆกัน
มัน zero zero คือเก่าบ่นี่
แต่อยู่ที่บ้านหนองสวงตำบลหนองสวงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
คือบ่ดังคือแต่กี้
อ้าวบ่ได้เอาอันดัง
นางออนอุมายังเล่า
อันดังนะข้างมาแต่กี้เนาะ zero
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสัก
เปลืองถ่าน
zero
21:40 ของวันที่3 มกราคมที่ผ่านมา
เอาดับจั่งใดบัดนี้
อันนั้นมันเปลืองถ่านอันนี้มันบ่
ทางอบต. หนองสวงเนี่ย
อันนี้มันดับจั่งใดย่า
เปลือง
ปีใหม่กัน
ใส่
ที่ห้องประชุมภายในอบต.ฮะโดยมีเจ้าหน้าที่ของอบต.เนี่ย
มันดับเองบ่
ใส่ปีนึงก็
ไปร่วมงาน
บ่ได้เปลี่ยนอันนี้
ร่วมกับสามีตนเองที่ชื่อว่านายณ
ทีอายุ 49 ปี ซึ่งเป็นลูกชายของนายกอบตบ้านใหม่คลองเคียน ซึ่งก่อนหน้านั้นสามีตัวเองเคยทำงานอยู่ภายในอบตนี่แหละ แล้วก็ลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัว
ไม่รู้ว่าใคร
ระหว่างที่กินเลี้ยงอยู่ภายในห้องประชุม
ดูบ้าง ไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่อง
ตนเองได้เห็นพนักงานเนี่ย
คันเขาว่า
ไปเอาไป
วิ่งออกไปด้านหลังห้องประชุม
คันเขาว่าอี
ไปเอาโทรศัพท์ชี้ไป
จึงรีบวิ่งไปดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไร
เดี๋ยว
ครับ
คันเขาว่าอีมนเป็นลูกมึง
ขึ้น เห็นสามีตัวเองฮะ
เป็นน้องมึงก็ว่าแม่นมันด่าคือกัน
ชกต่อยกับ จ่าสิบตำรวจเมทัศน์
หลานเนาะ
ซึ่งเป็น
เออกับ
หลาน
เจ้าหน้าที่ฝ่าย
อีมน
สาวเนาะ
สืบสวนโรงพักแห่งหนึ่ง
เว้าพื้น
เออ
คันเขาว่าเออ
ซึ่งทั้งคู่อยู่ในอาการมึนเมาสุรา
ลูกมึงบ่บักลาอันนี้ก็สิว่า
ส่วนจ่าสิบตำรวจ
บางเขาก็ว่า
ไหน
เมทัศน์
แม่นเด้
น้ำมนต์
เนี่ยที่ไปร่วมงานด้วย
ดูสิ
เนื่องจากภรรยาเป็นพนักงานของอบตเช่นเดียวกันฮะ
เจ๊เอ๋สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเออ
หลังจากนั้นตนเองพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้แยกย้ายออกจากกันนะฮะ
เออพอแล้วเอาสู
แล้วก็พาสามีกลับมาที่บ้าน
ไล่ไปเรื่อยๆอะล่ะ
สักแป๊บเดียว 10 นาทีจ่าสิบตำรวจเมทัศน์พร้อมกับพวกอีกหนึ่งคนตามมาที่บ้านเฉยเลย
ตะกี้นั่น ตะกี้ไปยังไงอันคว้างตกลงอันสร้างอะบ้านหนองนออีหลีบะชี้ออกมาชี้จะบังยะ
มาส่งเสียงเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับตะโกนเรียกสามีตัวเองให้ออกมาหน้าบ้านหน่อย ตนเองก็ออกไปดูพร้อมกับสามีแล้วก็ลูกสาวฮะตามคลิป
คว้างใหญ่ตกลงอันสร้างอีหลีบะ ตะกี้น่ะ
สร้างใด
ที่รั้วหน้าบ้าน
สร้างอันบ้านหนองนอน่ะ
หลังจากนั้นจ่าสิบตำรวจเมทัศน์เนี่ยก็ส่งเสียงด่าสามีตัวเองบอกไอ
บ่รู้
บ่แม่นมันบ่ม
โอ้โห แรงอยู่
ี
บ่
เกี่ยวกับการหึงหวงภรรยาด้วยแล้วก็ด้วยกับความเมาแล้วก็ทำรั้วเนี่ยพังนะฮะ
เฮือนอยู่ไสตอนแรก
โคมไฟโซลาร์เซลล์หน้าบ้านก็หลุดออก
อยู่บ้านหนองนอ
ทางเข้าวัดหั่นเด้ต้นมะขามน่ะ
มา ก่อนจะขว้างรองเท้าแตะของเขาเนี่ยเข้ามาในบ้านด้วย
ทางเข้าวัด
ตัวเองก็เลยสอบถามว่ามีปัญหาอะไรกับสามีหรือเปล่า
เจ็ดหัววัดนั่นล่ะ
มันเป็นดินไผบ่นี่
มีปัญหาชกต่อยกันที่งานเลี้ยงนะคะ
คุณยายเปรม
ใช่ค่ะ ค่ะ
สบายดีบ่
ก็คือ
สบายดีครับ
ชกต่อยกับ
จำได้ทุกอย่าง
ตำรวจ ชื่อเมธาค่ะครั้งหนึ่งเขาก็ตามมาที่บ้าน
พอพี่พาแฟนมาถึงบ้านแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตำรวจชื่อเมทัศน์เนี่ย ตามมาที่บ้านอีกรอบนึง
ค่ะ
เขาตามมาเพื่ออะไร
ก็เหมือนจะตามมาเคลียร์ค่ะเพราะเหมือนเนี่ยบอกอยากให้เหมือนออกไปคุยไปเคลียร์กับเขาค่ะก็คือมาเนี่ยค่ะพังพังรั้วใช่
พอรุ่งเช้ามาตัวเองก็ได้เก็บรองเท้าแตะของจ่าสิบตำรวจเมทัศน์เนี่ยทั้งสองข้างนะแล้วก็โคมไฟที่แตกมากองร่วมกันที่หน้าบ้านหลังจากนั้นก็เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกพจนะเกตแก้ว
สบายดีคร
พนักงานสัอบสวนสภ.หนองฉางเอาเรื่องให้ถึงที่สุดฮะ
บ
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังสภ.หนองฉาง
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook
ไปขอพบกับจ่าสิบตำรวจเมทัศน์ ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อย
ชาว YouTube ทุกคนครับ
โดยท่านกล่าวเพียงสั้นๆบอกว่านายนาทีเนี่ย
มานวดเอาน้ำโค้กครับ
มาด่าตัวเองก่อนนะ และด้วยความเมาไงตอนนั้นก็เลยต่อยกันชุลมุนเลยแล้วก็ตามไปที่บ้านเพื่อเคลียร์ปัญหากันฮะ ด้านผู้กำกับสภ.หนองฉางบอกด้วยนะฮะตนได้แนะนำให้ภรรยาของผู้บาดเจ็บไปแจ้งความเกี่ยวกับการทำลายทรัพย์สินส่วนที่ชกต่อยกันนั้นให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยออกจากโรงพยาบาลเข้าไปแจ้งความกับจ่าสิบตำรวจเมทัศน์อีกครั้งหนึ่ง
บ่ปวดหลังบ่จ๊ะ ผม บ่มีโรคมีภัยหยัง
ขอเป็นผู้เสียหายโดยตรง คุณผู้ชมหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่
นี่อันนั้นความดันนั่นล่ะ
เป็นแต่ความดัน
อบต. หนองสวงไปพบกับนายฐานณประพงศ์ซึ่งเป็นพนักงานของอบต.นี้เข้าเวรอยู่พอดีเลยในตอนนั้นนะ
ก็ดีปานนี้ตัว หน้าก็คือใส่พุทธพองแหละ
บอกช่วงที่เกิดเหตุ ตนอยู่ภายในห้องกินเลี้ยง
สวดมนต์ตลอดปานนี้
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายด้าน
โอ
เรา
้
หลัง
ก็เมื่
จึงรีบออกมาดู
อเช้ามาแล้ว
มันเลยอัน
เห็นสองคนเนี่ยกำลังชกต่อยกันชุลมุนเลย
ทับจับเนาะ เขาเอิ้นว่า
รีบเข้าไปห้ามฮะ
เอาไปหมุนเนี่ยปะเนี่ย
แต่ปรากฏโดนตบหน้าไปครั้งหนึ่งเนี่ยแก้มเนี่ยบวมอยู่เลยอ่ะดู
มานวดไหม
บ่เช้าละรำคาญ
สิ โอ้โห
ชิ
นี่นะ
ว่าเป็นลูกกับแคป
เดี๋ยวรอติดตามมันก็เป็นคดีความอะนะคะ
หน้าคือกันบ่มึงดู
คือไอ้เรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาทกันเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ตามไปทำลายข้าวของเขาถึงบ้านเนี่ย
ค่อย บ่มักอันนั้นค่อยมักอยู่เงียบๆ
เพิ่นมักอยู่เงียบๆ
อันนี้ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีแยกส่วนกัน
ให้ลูกหลานเบิ่งลูกหลานบ่เคยเห็นย่า
นะคุณผู้ชมนะ ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะต้องบอกว่าโอ้โห
95ปีแล้วครับ
คนเราสมัยนี้มันฆ่ากันง่ายนะ
ย่าเปรม
หนุ่มคนนี้อายุ23ปีไปเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมันค่ะแต่ดันไปเจอคู่อริ 3 คนด้วยกัน
ลูกหลานกับพอดีบ่มีผู้ใดมาจากคนดอก
สุดท้ายถูกคู่อริ
มีแต่ผู้อื่น
ชักปืนยิงตายคาปั๊มเลยนะคะกล้อง
มีแต่ลูกตายน
มีเป็นเว้าเป็นตาน้อยใจแท้น้อบัดนี้น้อ
วงจรปิดจากปั๊มน้ำมันจับภาพวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ไปดูค่ะ
ลูกตายนหันมีไอ้กอดมีครูศิษย์มีประหลัดตุ้ม โอนเงินมาให้วันปีใหม่ก็โอนเงินมาให้ซึ่งนี่
เขายากบ่
ไทบ้านนี่ เคยบ่มีไผบ่มีคนผู้ถามเขา
เขายากเขาถามอยู่ เขาถามในเฟซอยู่ เขาเห็นในเฟซอยู่นี่ ถามอยู่ผมเห็นอยู่
คุณผู้ชม
โอ้ย
ไปบ้านเขาจังซี่ค่ะ
โหดมากนะคะ แล้วนี่คือปั๊มน้ำมันอะ
เขาก็คือคนบ่รู้จักเฮานี่ล่ะ
ปั๊มน้ำมันครับ
ยิงเขาแบบนั้นเลยอะยิงตายจนเขาตายเลยคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าโกรธเคืองกันอะไรขนาดไหนทำไมฆ่ากันตายได้ง่ายดายแบบนี้เหตุการณ์เกิด
เซยเขาก็บ่ไปเลยซั่นนี่
ที่เอาไปแช่
ขึ้นตี 5ค่ะคุณผู้ชมคะกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันบางจากสาขาปริกตั้งอยู่ริมถนนกาญจนวนิชหมู่ที่1ตำบลปริก
อัน
เบิ่ง
อำเภอ
นี้เป็น
ค่าย
สะเดาจังหวัดสงขลา
ทุนนายแดงเด้
บันทึกภาพขณะที่กลุ่มวัยรุ่นชาย3คน
บ่แม่นทุนข่อยเด้นี่
แม่น
เออทุนยายแดง
สวมเสื้อยืดสีดำ2คนนะคะแล้วก็มีเสื้อ
เราเฮ็ด
มัน
เชิ้ตสีขาวแขนยาว 1คน
พอได้อยู่ได้กินบ่มี อันนั้นบ่มีไผ
เดินมาประชิดตัวนายณดลสุพินิจอายุ 23ปี
ดูแลเราเราก็หากินของเราเนี่ยนะ
ตอนนั้นเขานั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยค่ะตามภาพเลยคุณผู้ชม
ลานอนน่ะบ่
อัน
รอเติมน้ำมัน
ลาล่มหมอนอนเสือโดนบ่ได้ละ
กลุ่มวัยรุ่น3คนโชว์หน้าจอโทรศัพท์มือถือให้นายณดลเนี่ยดูไม่ชัดเจน
อาทิตย์หนึ่งแล้ว 2 อาทิตย์แล้ว
เพิ่นป่วยเป็นหยัง
นะคะว่าเป็นภาพเป็นคลิปหรือว่าแชทข้อความหรือโพสต์อะไร
เออ
เพิ่นป่วยเป็นหยัง
กันแน่
แล้วเป็นอัมพาตจังวะ
แต่สังเกตอาการของ3คน
โอ้ อัมพาต
เชื่อว่าน่าจะเป็นชนวนเหตุทำให้คนกลุ่มนี้ไม่พอใจ
ชิจะไปส่องไปกลับบ้านไปเลยไปไปไป
เพราะทำให้ทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันอย่างรุนแรง จากนั้นนะคะวัยรุ่นชาย3คนตัดสินใจเดินออกมาจากรถของนายณดลแต่ย้อนกลับมาค่ะพร้อมกับโชว์หน้าจอมือถือให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ดูบรรยากาศครับผม
เนี่ยค่ะ
นี่ครับ
ก่อนที่ชายเสื้อสีขาว
อายุ 95ปียังแข็งแรงอยู่เลย
มาแล้วนะคะ ถีบมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นชักปืนยิงเลยคุณผู้ชม
โอเค จะเอาของบักโม่ลงมาเล่นเอาไว้เอาขึ้นไปไว้
ทำให้นายณดลล้มลง
ของบักโม่
กระสุนเนี่ย คือเขายิงออกมาหมดแม็กเลยนะ
วันนี้
สำหรับผู้ชายเสื้อขาวอะคุณผู้ชม
ฟุตบอล 2 ทุ่มครับ
เขาตายคาที่เลยนะ
รอชมกัน
คิดดูว่าเขาโดนยิงเยอะขนาดไหนจากนั้น3คนก็ขับรถหลบหนีไปอย่างใจเย็นนี่
ไปครับย่าผมไปแล้วนะ
ถีบรถล้มลง
อาชิ
ชักปืนยิงตายคาที่ ในเวลาต่อมาตำรวจ
เอาไว้ บ่อนเก่า
เอาไว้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 
เอาไว้บ่อนเก่าอัน
ไปเจอร่างของนายณดลนะคะถูกยิงด้วยปืนขนาด9
ของมันน่ะ เออ
มม.กระสุนเข้ากลางลำตัว
ไป บ้านเรา
และก็ศีรษะหลายนัดเลยค่ะ ที่เกิดเหตุปลอกกระสุนปืนตกอยู่8ปลอกคุณผู้ชม จากการสอบสวนทราบว่าตอนเกิดเหตุนายณดลผู้ตายเนี่ยนะคะเขาเคยทำงานที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้มาก่อนเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเป็นประจำแล้วก็มาเจอ
เอ้าทำไมหน้าแดงจังเลย มาบ้านนานแล้วครับ กำลังทำอะไรครับผมกำลังไลฟ์สดอยู่เลย แว่นตาหัก
ตาขาหัก
แว่นตาขาหักครับ
มันสิต่อได้
กาวห้อนเลยป่ะ
ก็ฮ้อนแล้วนี่
บ่อยู่หรอก ไม่ต้องเอาขี้เลื่อยขี้ อันนั้นใส่ โอ้ยคุณศรีประภัยครับผม
ไม่หยัง
ไลฟ์สด จ้ะ
อ๋อ
<laughs> เนาะที่ เอา แตงโมแตงโมแตงโม
เพราะมันซื้อนมบ่สิ มือไปล้างมือแม่ป้าคือดำสุกพอไปหาอาบน้ำเร็วๆ
เอาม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 าเสียบโคกนี่
เอาบ่มีซั่นนี่ 2 4
มึงกินนมเมื่อกี้นี่
2 4 6 8 9
มึงไปซื้ออิหยังอีกสิมึงน่ะ
เดี๋ยว 9
3 บาท
11 12 13อีก4 บาท ซื้อเร็วๆไปซื้ออยากซื้อก็ไปซื้อ ครับ วันนอกไปซื้อเร็วๆปิดเงินย่าเนี่ย
โม
มึงคิดว่า
สวัสดีครับ ดูบรรยากาศครับ
ไปซื้อนมให้อีตาลนี่เป็นหยัง แจกดีไรแจกเงิน
เอาไว้ติดตามชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อันโยนให้